สมมติว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง30 ล้าน
เฮ้ย ไปได้ยังไง
ซื้อ รถเบนซ์7 คัน
โอ้โห รถเราเหรอนี่
พ่อตาย พ่อตายสิ
พ่อครับ พ่อตายได้ยังไง
พ่อตาย
พ่อ
พ่อตายไอ้เหี้ย แหกปากแหกคอไม่ได้เขาจะทำงานอยู่เนี่ย
หนังสมัยนี้ทำแปลกๆวะ ฮะ ชอบทำล้อเลียนเขาวะ เนี่ยผนังอะไรดังก็เอามาล้อเลียน รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ก็บิดไปพลิกไปกลายเป็นการไฟฟ้ามาหานะเธอ <laughs> จริงๆเลยวะอีกหน่อยรถหุ้มเกาะดังก็รถหุ้มเกาะมาหาบ้านเธอ ทำกันจริงทำกันจังเลยเอาอีกแล้วโป๊ะแตก ดังเปี้ยงปังหลายๆล้านนี่กะทำโป๊ะฉีกโป๊ะขาดโป๊ะรั่วแล้วมั้งหนังอันนี้ก็ดังนะเอกอีเอกเอก เดี๋ยวดูทำเลียนแบบเขาไม่มีคนแสดงมีแต่ไก่ขันทั้งเรื่องไอ้นี่คนกำลังทำหนัง ไอ้ตลกอะ ไอ้ที่จมูกโตๆอะ ขาวๆ เมียมันดำๆที่เป็นนักร้องมาก่อนน่ะ ทำอะไรยายสั่งมาใหญ่อะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องทำล้อเลียน ตาสั่งมาเย้ย ทำกันไปเอ๊ะมันก็ดูดีนะ
ก็ดูดี
ก็ขำดี
ผมก็ว่าไงเสียไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีมันสมองอะ
ที่ไปว่าเขาก็ไม่ถูก มันต้องดูว่าปัญหามันเกิดจากไหนตรงไหน
มึงอยู่ในวงการเหรอ
โอ้ นี่เราครูเนี่ยอยู่วงการท่านนาน
แล้วปัญหามาจากไหน
คือว่าปัญหาอย่างนี้ อย่างคนทำหนังเนี่ยนะถ้าหนังแบบใช้ดีถ้าขายดีแบบหนังดังได้ตังค์อ่ะ คนก็ไปทำแบบเขา
อ๋อทำตาม
ทำตามถ้าเวลาหนังถ้าไม่ได้ตังค์ปุ๊บ ในทุนเขาก็ลดต้นทุนเขา
อ๋อ
จาก20 ล้านก็เหลือแค่200,000
เว้ย อยู่เคยเล่นหนังไหมเนี่ย
โอ้นี่ผมเป็นดาราก่อนที่มาอยู่กาเซียด้วย
กูไม่เคยเห็นมึงเล่นเลย
โอ้โหนี่น้ำกูเนี่ยไม่ได้มาใช้ทำแบบห้างแบบนี้นะให้ดูของถมดิพระเอกของถมเนี่ยเขา
ของผมกูก็ไม่เคยเห็น
มึงจะเห็นได้ยังไงกูใส่หน้ากาก ซ้ายมือเนี่ยถือโซ่แล้วก็ขวามือเนี่ยแส้ แล้วก็เขย่าตัวนิดเดียวก็แค่นี้ก็ปุ๊บปุ๊บก็ได้ตังค์ดังกันใหญ่ละ
มึงเล่นหน้ากากเสือเหรอ
โอ้ดูมันดิ
มันไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เคยเล่นหนังมา
เฮ้ยเล่นหนังดิ
โอ้เสียก็ว่าจะลงทุนทำหนังเหมือนกันเผื่อรายได้มันจะดีบ้าง
อุ้ย
กะจะลงสัก30 ล้าน
30 ล้านเลยเหรอ
มันขาดพระเอกอยากได้ชาวต่างชาติ
ผมเล่นได้เลยเสีย
จริงไหมเนี่ย
จริงผมเล่นได้เลย
เล่นได้นะ
เล่นได้
ลองเทสหน้ากล้องเลยไหม
ได้เลย
จะได้เหรอเสีย
ลองดูก่อน พระพามพระพามบุรุษหนุ่มผู้นี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบเขาเป็นเพชรเหรอ
ไม่ใช่
เป็นตมเหรอ
ไม่ใช่
เป็นหิน
ไม่ใช่
เป็นดิน
ไม่ใช่
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแม้แต่ข้าพเจ้าผู้พากยังไม่รู้ว่าไอ้ชาติหมานี่เขาเป็นใคร
ชาติอาชาใน
ชาติอาชาใน เขาเหลือบตามองทางซ้าย แอบมองทางขวาแอบซ้าย ขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายแถวหยุด
เฮ้ยเสียมันมีตาดำด้วย
คนนะไม่ใช่เอเลี่ยน
เขาไม่ใช่เอเลี่ยนเขาคนเขาก็มีตาดำสิ เมื่อเห็นปอดคนแล้วค่อยๆนั่งยองๆแอบ ยองไปอีกแอบ นั่งลงไปอีกแอบนั่งอีกหน่อยแอบ เขานั่งอยู่ในพุ่มไม้ ในระหว่างที่เขาจะทำการสิ่งใดนั้น มีคนเดินผ่านมาเขาหลบแวบ คนเดินผ่านไปแวบคนผ่านมาแวบคนผ่านไปแวบ เขาเริ่มมองตาไปทางซ้าย ซ้าย เริ่มมองตาไปทางขวา ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายแถวหยุด
เฮ้ยเสียตาขาวมันก็มี
โอ้ย
วันวันมึงนั่งดูแต่ตาคนนะ ในเมื่อเขาเห็นปอดคนแล้วเขาจึงตะโกนสุดเสียงขึ้นว่ากูสุดแล้วโว้ย
อะไรของหนังอะไรของมึงเนี่ยเสีย
หนังเรื่องอะไรเหรอ เรื่องแม้แต่จะขี้ยังมีมาร
ให้พ่อมึงมาเล่นเถอะ
ไอ้แม่ซื้อตั๋วก็ไม่นั่งดูสิ
ขอ2 ใบ
โอ้
แล้วเสียเคยเล่นหนังบ้างไหม
กำกับยังกำกับได้เล่นหนังมันจะเล่นไม่ได้นี่เล่นหนังมาตั้งแต่เล็กแล้ว
พูดไปเล่นน่ะ
ตอนเป็นเด็กอายุ11 ขวบก็เล่นหนังแล้ว
โอ้โห
12 ขวบก็เล่นหนัง
สุดยอดมากเลย
13 14 ขวบยังเล่นหนังอยู่
คุณพระช่วย
15 ขวบเลิกเล่นหนัง
เอาเลิกทำไมครับ
หนังขาดอาบน้ำแซ่บแซ่บ
โอ้อันนั้นไอ้หนังกระเจียวอะไรจังไร ไม่ใช่อย่างนั้น
รู้จักหนังพันนี้ด้วยเหรอ
ก็รู้จักดิ
มีไหมเนี่ย
ไม่มีผมมีอิสลามผมตัดผมกลิบแล้วเขาเรียกกลิบ
อ๋อคลิปออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เมื่อก่อนมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่มี ไอ้เรื่องหนังที่ขีบอย่าหาอย่างนี้นะหนังที่ขีบแล้วเอาไปไว้ไหน
ทอดให้พอมันแดกมั้ง
ไม่ใช่หนังไก่กรอบนะเว้ย
ก็นั่นแหละใครจะเก็บแล้วเขาทิ้งไปหมดดิ
ผมไม่มีหนังเวลานอนผู้หญิงเสียวเนี่ย
เอาเวลาเสียนอนกับผู้หญิงเสียวไหม
เสียวสิ
ของเสียเนี่ยนะมีหนังเสียวแค่ขาไป ของครูเนี่ยนะไม่มีหนังเสียวทั้งไปทั้งกลับ ผู้นี้ไปตัดผู้นี้ไปตัด แล้วมึงอ่ะมีหนังบ้างไหม
หนังกูไม่มีกูมีแต่ละครดักจักวงวงเว้ย
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นไหมจริงหนังกระเจียวมึงอ่ะมีไหม
มันเข้าใจผิดเลยมึงไปเถียงกันที่อื่นไปไปปวดหัวเลยไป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 
เพราะมึงอ่ะเพราะมึงอ่ะ
มึงอ่ะ
เพราะมึงอ่ะ
มึงไอ้ดำดำพ่อมึงเด็กมึงอ่ะ
หนังคนละอย่างกันอธิบายก็ไม่เข้าใจ ไปหมดแล้ว น้ำหวาน ปลอดคนแล้ว ไปที่เก่าเวลาเดิม วันนี้เบิ้ลนะ